ทุกประเทศเลย
สวัสดีครับ สวัสดี <laughs> สวัสดีครับรักยิ้ม
ไปแล้วหนึ่ง
<laughs> วันนี้ซ้อมเหรอใช่ครับ วันนี้ซ้อมครับ วันนี้สีไหนจะชนะ ตอนนี้เสมออยู่เลยครับ แต่ว่าใกล้จะจบแล้ว
ไม่ได้เสนอไม่ปรับสกอร์
เสมอ เอาแล้วสีไหนนำอ่ะ
เท่าไหร่นะตอนนี้สี่อะไรนำนะอีฟสี่อะไรนำนะ
ไม่ไม่ไม่เอาตามสกอร์พี่แป๊ะพี่แป๊ะตามสกอร์ไม่ได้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 
อีฟ อีฟสี่อะไรนำนะ
เมื่อไหร่จะวันจันทร์
เท่าไหร่ ห้าสามปะ
ตอนนี้เมื่อไหร่จะวันเสาร์ดีกว่า
เอาไม่กี่ไม่ค่ะ
หยุดน่ารักกี่โมง
สี่สามสี่พีทนำ สกอร์ไม่ปรับฟุกบอกไม่เชื่อเอาตาม
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเอาตามสกอร์
อุ้ยเข้าแล้วไงสี่เท่าแล้ว
เห็นรักยิ้มแล้วหายเหนื่อยแล้ววันนี้
น้องนายปะหรือพล
ดีใจด้วยนะครับ เปิดเปิดดูรูปผมทุกวันจะได้หายเหนื่อยเลย
อืม
เขาบอกเห็นรักยิ้มแล้วหายเหนื่อย
ในหนังหน้าโรงฟุกขำอร่อย
อืม <laughs> พี่เขาตลกอะ
ไก่ทอดมันดีค่ะกินไก่ทอดก่อนไปดูหนังหน้าโรง
ใช่ไปกินไก่ทอด
หยุดยิ้มกี่โมง
หยุดยิ้มกี่โมงยิ้ม ยิ้ม <laughs> หยุดยิ้มกี่โมงอีกคนหนึ่งพิมพ์ยิ้มหน่อยครับเอ้า ใจ ใจทำตามใครดี อยากจิ้มรักยิ้มมากเออ มาจิ้มเลยมาจิ้มเลย
ไม่รู
คิดถึงห้มอจิเอ้ย
มันเข้ากันเยอะแยะมากมายเลย
เปิด วนเลยฮะเปิดวนเอ้ากลับแล้วอ๋อบ๊ายบาย
สวัสดีเจอกัน
เปิดวนดู
ซ้อมบอลเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ พี่แป๊ะทำไมต้องขับเหมือนกันด้วยอ่ะผมลงไปต้องสองรอบ
โอเคเหนื่อยก็แหละ พี่ไม่เห็นฟุกในสนามเลยฟุกไปยืนหลบตรงไหน
ลงเสียงหัวเราะ
ฟุกไปยืนหลบตรงไหนอะ
ไม่ได้ยืนหลบนะ
ฟุกอย่าสกัดขาพี่จูนะ
ไม่สกัดเลยไม่สกัดเลย ตอนนี้เอ่อผมน่าจะเป็นกองหลังปีกซ้าย
สีฟ้ามาเยอะไงวันนี้
คิดถึงพี่ฟูเอ้ยคิดถึงเหมือนกันครับ หมอจีไปรักษาน้องยัง
เมื่อกี้มีรายการฟีดนะไปดูกันด้วยนะทุกคน
น่าจะวันจันทร์ครับต้องรักษารักษาน้อง ขอกำลังใจหน่อยเธอค่ะเออสู้ๆนะครับ ขอให้ เรียนหรือทำงานนะ ทำงานก็ขอให้ สู้ๆนะฮะอดทนวันพฤหัสแล้วพรุ่งนี้วันศุกร์วันเดียวจะได้หยุดแล้ว
ได้ดูกันหรือยังครับ ถามได้ดูกันหรือยังเบื้องหลังอะ
ดูแล้ว อ๋อเบื้องหลังได้ดูกันหรือยังครับทุกคน ขำอร่อยให้ดูหน่อยอุ้ยขำเรื่องอะไรเยอะ เออไปฟังเพลงใหม่เลยครับบอก
สองทุ่ม
อ๋อกำลัง
เอ็ม วี จะมาสองทุ่ม
พี่แป๊ะก็บอกให้หมดดี
ไอ้ก็อ่านดิ
รอเธอบอกคำว่ารักนะครับสองทุ่มนี้
ฝึกมาแล้วนี่ลองให้ฟังท่อนหนึ่ง
ไปไกลๆดีกว่าไม่อยากอยู่ใกล้แล้ว
<laughs>
โอ้ยเลิกแล้ว
เราเธอบอกคำว่ารัก ฉันไม่อยากจะเสียคะแนน
ทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไป
ถือถือถือไปด้วยในนี้
ตรงนู้นนั่นก่อนนะครับ
ไปนิดนึง ก็ไปปิดตรงนู้นก็ได้
เฮ้ยไม่เอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละเดี๋ยวเขาว่า
ใครว่า ใครจะว่า
อยากเห็นพี่จูเนียร์อุ้ยเดี๋ยวให้มาไลฟ์นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปวอร์มก่อน
อะไรอะเดินเนี่ยสะดุดขาตัวเองเลยเฮ้ย
เห็นเห็นเห็นพี่จูเนียร์แล้วเดี๋ยวขอ ขออนุญาต ปิดไลฟ์ก่อนนะครับ มองไม่เห็น เดี๋ยวเรามา cool down กันนะครับทุกคน ดู
ฮะ ไลฟ์เหรอสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออคนละสี
ฮะ ไม่ไม่ครับพี่ บัวหมอ ขอโทษครับ
ไปก่อนนะครับทุกคน ขอ cool down ก่อน